Say hi สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นป หนึ่ง ป สอง และป สาม ของโรงเรียนวัดไตรสามัคคีของครูเอมี่ทุกคนนะคะ เจอกับครูเอมี่อีกแล้วค่ะ แน่นอนว่าถ้าเจอกับครูเอมี่ ครูเอมี่ก็ต้องมีกิจกรรมเกี่ยวกับวิชาภาษาอังกฤษสนุกๆมาให้เด็กๆได้ทำกันนะคะ เด็กๆคะสัปดาห์นี้เนี่ยเป็นสัปดาห์ที่ตรงกับวันคริสต์มาสค่ะ วันคริสต์มาสเนี่ยตรงกับวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมของทุกๆปี ซึ่งในทุกๆปีเนี่ยเราก็มีกิจกรรมกันที่โรงเรียนใช่ไหมคะ แต่ปีนี้เนี่ยเนื่องด้วยการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เราก็เลยไม่ได้เปิดเรียน แต่เด็กๆอย่าเพิ่งเสียใจไปนะคะ ครูเอมี่มีกิจกรรมที่สนุกๆมาให้เด็กๆได้ร่วมสนุกกันค่ะ จะเป็นกิจกรรมอะไรนั้นไปดูกันเลยค่ะ มาถึงกิจกรรมที่คุณครูเอมี่พูดถึงนะคะ ที่คุณครูเอมี่อยากจะให้เด็กๆได้ร่วมสนุกกันในวันคริสต์มาสนี้นะคะ ก็คือกิจกรรมร่วมร้องเพลง Merry Christmas และก็เพลง Jingle Bell นั่นเองค่ะ สองเพลงนี้นะคะ เป็นเพลงที่คุณครูเชื่อว่าหลายคนเนี่ยร้องเป็นนะคะ เพราะว่าเราใช้เพลงนี้ร้องกันเป็นประจำเลยนะคะ ในงานวันคริสต์มาสที่โรงเรียนใช่ไหมคะ แต่ถ้าใครร้องไม่เป็นหรือว่ายังร้องไม่คล่องนะคะ เดี๋ยวไปฝึกพร้อมๆกันเลยค่ะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปฝึกกันเลย
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. The tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Now bring us some figgy pudding. Now bring us some figgy pudding. Now bring us some figgy pudding and bring it out here. The tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. O'er the fields we go, laughing all the way. Bells on bobtail ring, making spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleighing Tonight. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
เป็นยังไงกันบ้างคะ ร้องกันได้ใช่ไหมคะ เยี่ยมมากเลย เยี่ยมมากเลยค่ะ คุณครูเชื่อว่าหลายคนเนี่ยร้องเป็นแล้วก็ร้องคล่องด้วยนะคะ แต่ใครยังร้องไม่คล่องนะคะ ก็สามารถฝึกได้นะคะ และที่สำคัญค่ะ มาพูดถึงกิจกรรมของเรากันค่ะ คุณครูเอมี่มีกิจกรรมให้เด็กๆได้เข้าร่วมสนุกกันในวันคริสต์มาสนี้นะคะ โดยคุณครูเอมี่ค่ะ อยากจะให้นักเรียนเนี่ยถ่ายคลิปวิดีโอการร้องเพลง Merry Christmas แล้วก็เพลง Jingle Bell นะคะ ส่งมาในไลน์กลุ่มของห้อง ซึ่งคุณครูจะไปสร้างอัลบั้มให้นักเรียนได้นำผลงานมาใส่เอาไว้ในอัลบั้มนะคะ และที่สำคัญเด็กๆคะ ใครที่ส่งวิดีโอคลิปเข้าร่วมกิจกรรมนะคะ จะได้รับเกียรติบัตรการเข้าร่วมกิจกรรมทุกคนเลยนะคะ เพราะฉะนั้นส่งเข้ามากันเยอะๆนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูเอมมี่ก็อยากจะบอกต่อกิจกรรมเพียงเท่านี้ อย่าลืมส่งคลิปวิดีโอกันมานะคะ และสุดท้ายนี้ Merry Christmas and Happy New Year ค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
We won't go until we get some.
We won't go until we get some. We won't go until we get